สวัสดีค่ะ จีน่าจาก HaboCruise ดอท คอม นะคะ วันนี้จีน่าจะมาตอบคำถามและไขข้อสงสัยที่เหลือกันเกี่ยวกับการท่องเที่ยวล่องเรือสำราญ จะมีอะไรบ้างนั้นมาดูกันเลย
จองยังไงให้ได้ราคาดี
จีน่าแนะนำจองล่วงหน้านานๆยิ่งดีนะคะ จอง หก เดือนขึ้นไปจะยิ่งดีมาก จะได้ราคาดีและได้เลือกตำแหน่งห้องด้วย
จองแล้วยกเลิกได้ไหม
จองแล้วยกเลิกได้ค่ะ โดยที่จะต้องแจ้งล่วงหน้าไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วันก่อนวันที่จะเดินทางนะคะ และในการยกเลิกเนี่ยอาจจะมีค่าธรรมเนียมเกิดขึ้นด้วยค่ะ
จองแล้วเปลี่ยนชื่อได้ไหม
จองแล้วเปลี่ยนชื่อได้ค่ะ แต่จะต้องแจ้งล่วงหน้าไม่ต่ำกว่า สามสิบ วันก่อนวันเดินทาง และจะต้องมี หนึ่ง ผู้เดินทางภายในห้องพักนะคะ ที่จะไม่เปลี่ยนชื่อเลย
บนเรือมีห้องทั้งหมดกี่ประเภท มีอะไรบ้างคะ
เรือจะมีห้องพัก สี่ ประเภท ใน สี่ ประเภทนั้นจะมีห้อง Inside ห้อง Inside คือห้องไม่มีระเบียงไม่มีหน้าต่างนะคะ สอง เป็นห้อง Ocean View นะคะ เป็นห้องมีหน้าต่างแต่เปิดออกไม่ได้ สาม เป็นห้อง Balcony ห้อง Balcony เป็นห้องมีระเบียงนะคะ สี่ เป็นห้อง Suite ห้อง Suite ก็คือเป็นห้องมีระเบียงเหมือนกัน แต่ว่า Suite เนี่ยจะแบ่งเป็นหลาย type และในเรือแต่ละลำเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย ด้วยขนาดนะคะ แล้วก็เขาจะมี benefit เพิ่มเติมต่างๆที่แตกต่างกันด้วย และสำหรับห้องที่ขายดีที่จีน่าแนะนำเลยเนี่ยจะเป็นห้อง Balcony Balcony เป็นห้องมีระเบียงที่ไม่ว่าจะอยู่ในเรือลำไหนหรือจะไปเส้นทางไหนลูกค้าจะนิยมเป็นกันมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะจีน่าก็ได้ตอบคำถามไขข้อสงสัยที่เหลือให้ทุกคนแล้ว และใน อี พี ถัดไปจีน่าจะมาตอบคำถามในเรื่องอะไรกันอีก ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ